เพิ่นอธิบายหยังกับมือฝรั่งนี่ก็ได้ เพิ่นกำลังว่า นี่เพิ่นกำลังว่า บั้งไฟบั้งนี้นี่ สิขึ้นสูง ได้เวลาหลายนี่นะครับนี่เห็นบ่เขาเว้ากันอยู่นี่ แม่นบ่บุนี่ <laughs> ผมแปลถือมัน <laughs> นี่เห็นบ่เจ้าสิไล่หรือเจ้าสิยั่งระวังสิล่ะเออ เจ้าสิไล่หรือเจ้าสิยั่งเห็นบ่เราเว้ากันอยู่นี่เห็นบ่ เออ ไฟสิไล่ดิเออ เจ้ายั่งเด้อนี่เห็น <laughs> นั่นเห็นบ่ บั้งไฟทอนี่เห็นบ่แล้วยกมือกันบั้งไฟมันทอใหญ่ดิ เจ้าสิยั่งก็ได้ไว้บ่บ่ล่ะมันว่า <laughs> โอ้ขนาด เออ จักแม่นบ่แม่นหนังเดาไปโลด <laughs> จักเขาเจ้าเว้าหยังกัน <laughs> อ่ะ
ท่านแล้ว
เออ
เร่งเร่งเร่ง
มีเสียงฝากเอ่อมีเสียง เสียงพากย์ให้ฟัง บ่บาด <laughs> คักคักคัก <laughs> แชร์แล้วเด้อครับผมขอบคุณหลายครับพี่น้องที่แจ้ง คุยบ่ลงตัวพุ่นล่ะ <laughs> แม่นบ่ครับ เบิ่งทรงเห็นบ่เราสิคุยบ่ลงตัวอีหลีล่ะเบิ่งทรงนี่ เออเห็นว่าต่อกันอยู่นี่เห็นบ่นี่ <laughs> เออเห็นบ่อีกนิดเดียวนั่นว่าเราเรากำมือเขาจังซี่นี่นิดๆแล้วว่ะขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงเห็นบ่ เออค่อยๆไปไล่ค่อยๆอีกนิดนึง <laughs> บอกม่วนไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาเบิ่งเมืองยโสครับเอาแล้วมันยังบอกกันบ่ทันแล้วเว้ยมันน่ะตกลงกันบ่ได้นี่เราสิต่อดิเห็นบ่นี่เราขออีกนิดนึงแล้วว่ะ <laughs> เราขออีกนิดนึงแล้วว่ะ เออ เออ สุดยอด นี่ <laughs> เออ <laughs> เห็นไหมครับเรายกโป้ใส่ผมแล้วว่าผมเลยยกโป้ขึ้น แต่บ่กล้าว่าผมเพิ่นหลายหรอกเพราะว่าเจ้าของบอกว่าเป็น <laughs> นี่ครับคือสีสันครับสีสันนะพี่น้อง สีสัน มื้อนี้ม่วนครับอย่าซีเรียสครับเบิ่งด้วย เบิ่งเขาเรียกว่าหยังอ่ะเบิ่งด้วยความ ม่วนครับ ม่วนม่วนม่วนครับนี่เห็นบ่สื่อมวลชนครับโอ้หลายครับสื่อมวลชน